สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าผู้ถือบัตรคนจนครับในวันพรุ่งนี้สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กดเงินสด หนึ่งพัน บาทกดเงินสดห้าร้อยบาทได้หนึ่งกลุ่มนะครับ กลุ่มที่จะกดเงินสดได้ก็คือผู้สูงอายุครับ ผู้สูงอายุที่เคยได้ห้าสิบบาทต่อเดือนเมื่อปีเมื่อปีที่แล้วนะครับ กรมบัญชีกลางเติมเงินเข้าบัตรคนจน สิบเดือนย้อนหลัง ให้กดได้สามกันยายนกดห้าร้อยเลยนะครับ ในขณะที่ผู้เคยได้เดือนละ หนึ่งร้อยเมื่อปีที่แล้วเขาก็จ่ายหนึ่งร้อยสิบเดือนย้อนหลังตั้งแต่เดือนมิถุนายนหกสามจนถึงกันยายนหกสี่เลย ก็สิบเดือนย้อนหลังก็ได้ หนึ่งพัน บาทกดเงินสดสามกันยายนนี้นะครับ ส่วนผู้ที่สูงอายุใหม่ๆเป็นผู้สูงอายุไม่ก่อนวันได้รับสิทธิ์นะครับก็จะได้รับลดหลั่งลงมาไม่ถึงพันไม่ถึงห้าร้อยนะครับ เอาอย่าลืมไปกดเงินสดนะครับผู้สูงอายุ สามกันยายนกดเงินสดได้ หนึ่งพัน กดเงินสดได้ห้าร้อย นะครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ